ฝันว่าผู้ใหญ่ผูกข้อมือให้ หรือทำขวัญ ทำนายฝันว่าคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นผู้ใหญ่ผูกข้อมือให้หรือทำขวัญให้ ทำนายฝันว่า คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ถ้าถามถึงอาการป่วยไข้ก็จะหายในเร็ววันนี้ ร่างกายจะสมบูรณ์พูนสุข ส่งผลให้ชีวิตมีความสุข สุขภาพจิตใจดี ดูดวงด้านความรัก คนโสดให้ระวังคนที่มีแฟนแล้วเข้ามายุ่งย่ามใจ ทำให้คุณคิดมากเกิดปัญหาตามมา แต่ไม่ต้องห่วงนะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาไปได้อย่างสบายสบาย คนมีคู่ให้ลดอาการหึงหวงลงไปบ้าง เพราะมีโอกาสทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้ ดูดวงด้านการงานการเงิน ดวงด้านการทำงานของคุณจะได้รับเงินด้านการทำงานแบบไม่คาดคิด หรืองานพิเศษงานโอทีใครที่กำลังคิดขยับขยายเพื่อจะเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่ในช่วงนี้ ให้อดทนรอไปก่อน รอให้สิ้นปีก่อนแล้วค่อยหางานใหม่ เพราะเกณฑ์หางานใหม่ของคุณยังไม่มี การขยับขยายตำแหน่งงาน คุณต้องใช้ความสามารถของคุณเอง ถึงจะได้รับการยอมรับ เลขนำโชค 7 8 8 6 2 0 2 3 8 9 4 5 9เพื่อนๆเคยฝันเห็นผู้ใหญ่ผูกข้อมือหรือทำขวัญให้หรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ